มาครับ วันนี้เราจะมาลองเลี้ยงเอเลี่ยนกัน เอ๊ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าเห็ดนางฟ้านั่นเอง ใช่แล้วครับ เราจะเลี้ยงเอเลี่ยนกัน แต่ว่าไม่ใช่ตัวเขียวๆจากนอกโลกนะ รู้ไหมครับว่าเจ้าเห็ดนางฟ้าเนี่ยจริงๆ แล้วไม่ใช่พืชนะ แต่เป็นเชื้อราชั้นสูงต่างหาก โอเค ปฏิบัติการบุกรุกเริ่มต้นแล้ว ขั้นแรกสุดเลยก็คือการเตรียมก้อนเชื้อครับ ง่ายๆเลยครับ แค่ทำตามนี้ เพื่อให้เส้นใยสีขาวๆของมัน เดินเต็มก้อนก่อน อันนี้สำคัญมาก ย้ำเลยนะ รดน้ำแค่รอบๆถุงพอ ห้ามให้น้ำเข้าปากถุงเด็ดขาด เอาล่ะครับ มาถึงช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดแล้ว การปะทุของเอเลี่ยน แล้วพอความชื้นกับอุณหภูมิมันเป๊ะพอดี คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ก็ตูมสิครับ ดอกเห็ดจะพุ่งพรวดออกมาจากปากถุงเลย คือภาพมันเหมือนในหนังไซไฟเลยครับ แบบว่าเอเลี่ยนทะลุออกมาจากท้องคน แล้วมันโตเร็วมาก ไม่น่าเชื่อนะ จากตอนเช้าเท่าเหรียญ ตอนเย็นใหญ่เท่าจานข้าว พอโตแล้วต้องรีบเก็บเลยนะครับ อย่าปล่อยไว้นาน ไม่งั้นมันจะเหนียว เคี้ยวไม่อร่อย แต่เดี๋ยวก่อน มันมีศัตรูตัวร้าย คอยจ้องจะแย่งอาหารของฮีโร่เราอยู่ด้วย และคู่ปรับตัวฉกาจของเห็ดนางฟ้าก็คือ ราเขียวนั่นเองครับ ถ้าเห็นถุงไหนเริ่มเขียวๆนะครับ โยนทิ้งให้ไกลที่สุดเลย ห้ามเสียดายเด็ดขาด ความรู้ เทคนิคดีๆ เรื่องราว เรื่องเล่า กับการปลูกพืชผ่านภาพการ์ตูน แบบสนุกสนุกๆติดตามกันไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ เล่าเรื่องปลูก สวัสดีครับ